นะครับผมจะบอกให้นะครับสังคมไทยอ่ะนะครับเป็นคนที่มีจิตใจเมตตานะครับผมจะบอกให้คุณยิ่งไปโจมตีลุงพลมากเท่าไหร่กรรมมันก็จะซัดเข้าช่องคุณมากเท่านั้นอีกหน่อยช่องคุณจะโดนแบน นะครับผมจะบอกให้ นะครับช่องคุณจะโดนแบนนะครับเนี่ยแบนเพราะอะไรเพราะบาปกรรมไง นะครับคุณไม่ควรไปชี้ทางนะครับเออรู้ป่ะคำพูดชี้ทางของคุณน่ะสังคมเขามองดูแล้วมันไม่ยุติธรรมคุณบอกคุณไม่มีอะไรนะครับกับลุงพล นะครับแต่คุณพยายามจะชี้ทางว่าลุงพลคือฆาตกร นะครับคุณรู้ยังคำพูดคุณคุณกลับไปดูคลิปนะที่คุณออกประกาศข่าวคุณลองกลับไปดูคลิปว่ามันจริงไหมนะครับเออ เพราะฉะนั้นน่ะนะครับคุณลองเข้าไปดูคอมเมนต์ดูมีแต่คนนะครับสงสารลุงพล นะครับเออไอ้เหี้ยมึงเป็นคนปั้นเขาขึ้นมาพอเขาไม่ให้สื่อข่าวมึงก็จะฆ่าเขา นะครับโยงคนนั้นโยงคนนี้ให้มาทะเลาะนะครับเบาะแว้ง นะครับแม่งทำให้สังคมวุ่นวาย นะครับแทนที่คือเขาหยุดก็คือหยุดไปเลยนะครับช่องอื่นเขาก็ไม่เล่นเขาก็ไม่เอาแล้วนะครับเออ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีบางสิ่งบางอย่างเนี่ยนะครับผมบอกให้นะกฎหมายอาจจะเล่นนะครับคุณไม่ได้แต่กรรมอ่ะมันตามครอบครัวคุณแน่นะครับเออแล้วผมเนี่ยเป็นประชาชนคนหนึ่ง นะครับที่ไม่เห็นด้วยนะครับกับการเป็นสื่อที่แบบเอียงข้าง นะครับเออผมบอกให้เลย นะครับ และไม่ต้องมานะครับถ้าข้องใจสะกิดมานะครับเออผมบอกให้เลยครอบครัวคุณพินาศแน่ไม่ต้องกลัวนะครับเพราะเพราะว่าโลกนี้แม่งไม่มีใครเหนือกรรมนะครับเออไม่มีใครเหนือกรรมแน่นอนนะครับเออจำคำผมไว้เลยนะครับเออครอบครัวคุณถ้าไม่ป่วยนะครับผมพูดเลยนะถ้าไม่ป่วยก็มีเรื่องเดือดร้อนมีเรื่องให้ทุกข์ใจอยู่ล่ำไปนะครับเพราะจิตใจของคุณน่ะมันไม่สนใจเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะครับสนใจแต่ข่าวสนใจแต่งาน นะครับโดยเห็นมนุษย์ประชาชนทุกคนเป็นของเล่น นะครับผมจะบอกให้เล่นอะไรเล่นได้แต่อย่าเล่นกับกรรม นะครับ ครับผมสวัสดีฮะ นะครับลุงพลนะครับเปิดบริจาคเอาผลประโยชน์ใช่นะครับทุกคนแหละครับรู้ไหมนะครับเออ นะครับผมจะบอกให้นะการเปิดบริจาคเนี่ยนะครับเจตนาของเขาก็คือต้องการเงินนะครับหรือว่าใครบริจาคแล้วไม่ต้องการเงินนะครับแต่เงินนั้นน่ะนะครับมันจะเอาไปใช้ในอย่างไรนะครับมันขึ้นอยู่กับเจ้าหน้าที่นะครับไม่ควรไปชี้ทางนะครับคุณยังไม่รู้กฎหมายคุยเลยเลยนะครับสื่อรู้กฎหมายไหมเออสื่อรู้กฎหมายไหมถ้าสื่อรู้กฎหมายคงไม่เอาทนายณรงค์ลงไปหรอกถูกไหม เออเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีบางสิ่งบางอย่างมันเป็นเรื่องของกฎหมายนะครับเหมือนผมเคยขึ้นช่องนะครับกับพี่รณรงค์พี่รณรงค์บอกว่ามันผิดตามมาตรากฎหมายผมก็เลยบอกว่านะครับถ้าผิดก็ให้แจ้งความสินะครับให้กฎหมายเป็นเครื่องชี้วัดนะครับไม่ใช่คุณมากล่าวหานะครับคุณเป็นทนายคุณมากล่าวหาผมได้ยังไงนะครับเออคุณแจ้งความสินะครับให้มันเป็นไปตามกฎระเบียบของของประเทศนะครับไม่ใช่อยู่ดีๆคุณจะไปชี้ทางว่าคนนั้นผิดคนนี้ถูกคุณไปชี้ทางไม่ได้นะครับเออเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเงินเนี่ยนะครับเหมือนกับอ่าอะไรนะค่าจ้างชาวบ้านนะครับเขาก็ชี้ชัดแล้วบอกชัดเจนแล้วว่าเขาให้คนละเท่าไหร่สามร้อยห้าร้อยเจ็ดร้อยหรือจะให้พันหนึ่งอะนะครับแต่ชาวบ้านเนี่ยเขาไม่เอานะครับเริ่มต้นชาวบ้านไม่เอาคำนี้เป็นสำนวนนะชาวบ้านไม่เอาแต่ถ้าชาวบ้านจะมาเรียกร้องทีหลังก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับในตามรูปของกฎหมายตามสำนวน